จอ VA กับจอ IPS แตกต่างกันอย่างไร แล้วเลือกซื้อแบบไหนดี จอ LED LCD ในท้องตลาดนะครับก็จะมีผู้ผลิตหลักๆเนี่ยอยู่ 2 เจ้าด้วยกันนะครับ เจ้าแรกนะคือจอแบบ VA เนี่ยจะผลิตโดยโรงงานนะ Samsung Display ส่วนอีกเจ้าหนึ่งนะครับก็คือจอแบบ IPS นี่เจ้านี้ผลิตโดยโรงงาน LG Display ครับ เห็นไหมครับ ทั้ง 2 เจ้าเนี่ยก็มาจากเกาหลีทั้งหมดเลย จริงๆ ประเทศอื่นเนี่ยเขาก็ผลิตจอในลักษณะนี้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็จะเป็นสเกลที่จำนวนเล็กกว่านะอย่างพวกประเทศจีน ไต้หวันนะฮะแล้วก็รวมถึงญี่ปุ่น ทีนี้เรามาเข้าจอแรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับ VA เนี่ยย่อมาจาก vertical alignment แปลตรงตัวเลยนะ vertical แปลว่าแนวตั้ง นี่ครับก็จะเป็นเม็ดพิกเซลนะครับแบบ RGB หรือว่าแดงเขียวน้ำเงินฮะเรียงกันเป็นแนวตรงเลยเป็นแท่งตรงๆแบบนี้นะครับ ข้อดีของจอ VA นะครับสีสันก็เป็นลักษณะที่ว่าเปิดโปร่งสดชื่นนะครับให้รายละเอียดในที่มืดได้ค่อนข้างดี ระดับคอนทราสต์ที่ดีรวมถึงการคุมระดับความดำก็ถือว่าทำใช้ได้เลย แต่ข้อจำกัดของมันนะครับก็คือเรื่องของมุมมองการรับชมด้านข้างครับบางทีถ้าเราดูเฉียงมากๆเนี่ยมองทะแยงเข้าไปแบบนี้นะครับสีสันก็อาจจะมี drop บ้าง ทีนี้มาดูจอ IPS กันบ้างนะครับจอ IPS เนี่ยมันย่อมาจาก In Plane Switching นี่ภาษาอังกฤษตามนี้เลยนะครับซูมเข้ามาดูรูปโครงสร้างเป็นพิกเซลกันเห็นไหมจะแตกต่างจากจอ VA เมื่อกี้นี้นะครับถึงแม้จะเรียงเป็นเม็ดพิกเซลนะครับ RGB เนี่ยแดงเขียวน้ำเงินเหมือนกันนะแต่โครงสร้างของมันเนี่ยจะไม่ได้เป็นแท่งตรงแล้วนะครับก็จะเป็นแท่งคล้ายๆลักษณะบั้งของยศทหารนะครับจะมีแฉกเหลี่ยมเป็นสามเหลี่ยมแบบเนี้ยทะแยงออกไปด้านข้างบ้าง จุดประสงค์ของมันนะครับที่ออกแบบรูปร่างเม็ดพิกเซลให้เป็นแบบนี้นะคือเพื่อเสริมมุมมองการรับชมด้านข้างเนี่ยให้มันกว้างมากยิ่งขึ้นฉะนั้นเรามาดูข้อดีของจอ IPS บ้างครับ หลักๆเนี่ยคือมันเป็นเนื้อจอแบบจอแข็งนะครับเราเอามือไปลูบเนี่ยมันจะไม่เกิดลายน้ำนะสีสันเนี่ยจะค่อนข้างเข้มข้นนะครับมีความเข้มแข็งขึงขังขึ้นมา แล้วก็จุดเด่นที่สุดของมันเลยนะครับก็คือมุมมองการรับชมด้านข้างเนี่ยถือว่าค่อนข้างกว้างเลย ถ้าเรานั่งมองแบบเฉียงๆทะแยงเข้ามาเนี่ยก็ยังคงความสดอิ่มของสีไว้ได้ค่อนข้างดี แต่ข้อจำกัดของมันเนี่ยก็จะเป็นข้อดีของจอ VA นะก็คือระดับคอนทราสต์การคุมความดำรวมถึงรายละเอียดในที่มืดเนี่ยก็อาจจะยังแพ้จอ VA อยู่ เห็นไหมครับ จอทั้ง 2 ประเภทเนี่ยมันมีทั้งข้อดีและก็ข้อจำกัดในแบบฉบับของมัน ทีนี้ผู้ผลิตทั้ง 2 เจ้านะครับเขาก็ออกเทคโนโลยีส่วนเสริมขึ้นมา เพื่อบรรเทาข้อจำกัดเหล่านั้น ผมขอเริ่มจากจอ VA ก่อนเลยนะครับ ที่ผมบอกว่าเฮ้ยดีแทบทุกอย่างเลย แต่ว่ามุมมองการรับชมด้านข้างเนี่ยอาจจะไม่ได้กว้างมากนะ อย่าง QLED ตัวท็อปเนี่ยเขาก็ใช้จอแบบ VA เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเขามีการเคลือบฟิล์มนะฮะเพิ่มอีกชั้นหนึ่งที่เรียกว่า optical filter ไอ้ฟิล์มตัวเนี้ยมันช่วยมุมกระจายแสงเนี่ยให้มันกว้างมากยิ่งขึ้น ปกติเนี่ยแสงเนี่ยมันยิงออกตรงๆอย่างเดียวถูกไหมครับทำให้ภาพแนวตรงเนี่ยชัดอย่างเดียว แต่ไอ้ฟิลเตอร์ตัวเนี้ยเมื่อพิกเซลนะมันยิงแสงมานี่มันก็กระจายออกด้านข้างได้ด้วยไม่ใช่ว่ามุมตรงอย่างเดียวทำให้มุมมองการรับชมเนี่ยกว้างมากขึ้น อันนี้เราพิสูจน์แล้วนะอย่างพวก QLED 8K นะฮะหรือว่า QLED 4K ตัวท็อปอย่างรุ่น Q90R เนี่ยมุมมองการรับชมเนี่ยถือว่ากว้างมากเลย มองเฉียงๆเนี่ยสีก็ยังถือว่าสดอยู่ แต่ก็ต้องแลกมากับราคาที่มันแพงขึ้นนะครับ ส่วนจอ IPS ถึงแม้ผมบอกว่ามุมมองการรับชมของเขาเนี่ยถือว่าดีมากนะ มองเฉียงๆสียังสดอยู่ แต่ข้อจำกัดของมันเนี่ยคือระดับคอนทราสต์แล้วก็การคุมความดำเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้แบบดีเลิศนัก ฉะนั้นเนี่ยพวก LED TV รุ่นกลางๆ ไปจนถึงรุ่นบนของเขาเนี่ยไม่ว่าจะใช้หลอดไฟนะแบบ Edge LED นี่ที่ติดไว้ด้านบนด้านล่างอย่างเดียว หรือใช้หลอดไฟแบบ Full Array LED ที่ว่ามีหลอดไฟเต็มแผงหลังเลยเนี่ยเขาใส่เทคโนโลยีที่เรียกว่า local dimming เข้ามา คือความสามารถของหลอดไฟที่สามารถเปิดปิดเป็นกลุ่มๆ เพื่อเสริมระดับความดำความสว่างเฉพาะจุดเนี่ยได้ดียิ่งขึ้น มันก็จะมาบรรเทาอาการพวกคอนทราสต์หรือว่ารายละเอียดในที่มืดที่ไม่ค่อยดีเนี่ยให้มันดีมากยิ่งขึ้นได้ แล้วแบบไหนดีกว่ากันคำถามนี้เป็นคำถามที่พนักงานขายหน้าร้านครับจะเจอทุกวันเลยพี่ครับเลือกซื้อจอ IPS หรือ VA แบบไหนดีกว่ากันคำตอบของผมนะครับคือไม่มีแบบไหนดีกว่ากันครับแต่มันมีวิธีการเลือกให้เหมาะสมกับห้องที่เราใช้งานมากที่สุด อย่างถ้าท่านมีห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่นะครับแบบเนี้ยจอ IPS ถือว่าเหมาะสมกว่าครับนี่ไม่ว่าจะนั่งตรงกลางนะหรือว่าคุณหนูๆที่นั่งตามขอบเนี่ยก็ยังเห็นทีวีได้ชัดนะฮะสดทุกมุมมองอยู่ หรืออีกกรณีหนึ่งเนี่ยบ้านผมเองนะครับก็ไม่ได้มีขนาดใหญ่มากนะถือว่ามีขนาดค่อนข้างเล็กนะฮะแต่ว่าก็จะมีทีวีแล้วก็โซฟาเนี่ยอยู่ตรงกลางแบบปกติ แต่ถัดจากโซฟาของผมเนี่ยจะเป็นโต๊ะกินข้าวครับอยู่เฉียงนะทะแยงออกมา ทีนี้เนี่ยบ่อยครั้งนะฮะที่ผมนั่งกินข้าวไป แล้วก็มองเฉียงๆจากโต๊ะกินข้าวนะครับเข้ามาดูทีวีแบบนี้ อย่างเงี้ยจอ IPS ก็เหมาะสมกว่า เพราะไม่ว่าผมจะนั่งบนโซฟาหรือว่านั่งที่โต๊ะกินข้าวเนี่ยสีมันก็ยังสดอยู่ ในขณะเดียวกันนะครับอีกเคสหนึ่งเนี่ยเป็นเคสห้องในคอนโดมิเนียม ซึ่งมีขนาดค่อนข้างเล็กนะ มุมมองในการรับชมเนี่ยมันก็ถูกจำกัดแทบจะเป็นมุมตรงอย่างเดียวไอ้แบบนี้เนี่ยผมก็แนะนำจอแบบ VA ครับให้สีสันนะฮะรายละเอียดในที่มืดในมุมตรงเนี่ยได้ดีกว่า และเคสสุดท้ายเนี่ยก็เป็นเคสห้องนอนในบ้านผมเองนะครับ ซึ่งผมก็จะแขวนทีวีไว้ที่กำแพงนะฮะแล้วก็นอนดูจากบนเตียง ซึ่งก็จะเป็นภาคบังคับเลยนะครับที่ผมเนี่ยจะต้องมองในมุมตรงอย่างเดียวเพราะผมดูจากบนเตียงไงไอ้แบบนี้ไม่ว่าจะเปิดไฟหรือปิดไฟ ผมก็เลือกจอ VA เพราะว่าให้ภาพที่ดีกว่านั่นเองครับ สรุปนะครับ ทั้งจอ VA แล้วก็จอ IPS เนี่ยมันก็มีข้อดีแบบสุดโต่งนะแล้วก็ข้อจำกัดในแบบฉบับของมัน ฉะนั้นจงใช้ข้อมูลที่ผมให้ไปนะครับ เลือกทีวีให้เหมาะสมนะฮะกับการใช้งานของตัวเอง แล้วก็ลักษณะห้องที่ท่านจะเอาไปติดตั้งครับ แล้วท่านล่ะใช้จอแบบ VA หรือ IPS อยู่ ชอบไม่ชอบตรงไหน ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับ ถ้าอยากให้เราทำคลิปนะฮะให้ความรู้ในลักษณะนี้ในหัวข้อไหนเนี่ยก็สามารถพิมพ์มาบอกกันได้ครับ และสุดท้ายเนี่ยท่านไหนชอบคลิปนี้นะฮะฝากกด Like กดแชร์ และกด Subscribe Channel LCDTVTHAILAND ของเราด้วยครับ